อี พี อี พี ที่สี่บทสวดที่เจ็ดถึงสิบเอ็ดสวดสามรอบ รอบที่หนึ่ง บทที่เจ็ดพุทธานุสติ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทางจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสวุคลาเอสวะควโตสาวกสังโฆอาหุนยโยปาหุนยโยทักขินโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังบุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปโพตัญจะมหาราชาตวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเสทิกินจิเทโวเยสโกปะพชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสารีปุตโตภวันตุเมสิทธิลาพังชนานะเย มณีจินดาปิยังจะทะนางสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานาสันตุบัตวาสัพเพทุกขาวูปัสเมนตุเตสักกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริราหูปัสสมนังธรรมเตเชนะโสทินา นาสันตุปัตตวาสัพเพพยาวูปสเมนตุเตสักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุนายังปาหุนายังสังฆเตเชนะโสทินานาสันตุปัตตวาสัพเพโรคาวูปสเมนตุเต บทสวดที่เจ็ดถึงสิบเอ็ด รอบที่สอง อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทางจตาริปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสบุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปโพตัญจมหาราชาตวังมังโปสัทุโนทีปังกะเรเทโวสุโปเสธิกินจิเทโวเยสโกปะพชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสารีปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจัทนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปัตตวาสัพเพทุกขาวูปาสเมนตุเตสกตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวรังปริราหูปัสสมนังธัมมเตเชนะ โสทินานัสสันตุปัตถวาสัพเพพยาวูปสเมนตุเตสักกัตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหุนายยังปาหุนายยังสังฆเตเชนะโสทินานัสสันตุปัตถวาสัพเพพยาวูปสเมนตุเต บทสวดที่ เจ็ดถึงสิบเอ็ด รอบที่สาม อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทางจตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสโวคาลา เอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังบุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปโพตัญจมหาราชาตวังมังโปสัทุโนทีปัง กาเรเทโวสุโปเสธิกินจิเทโวเยสโกปะพชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสารีปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจัทนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สักกัตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปัตตวาสัพเพ ทุกขาวุปัสเมนตุเตสักกัตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริราหูปัสสมนังธัมมเตเชนะโสทินานัสสันตุปัตตวาสัพเพพยาวุปัสเมนตุเตสักกัตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุนยัง ปาหุนยังสังฆเตเชนะโสทินานัสสันตุปัตตวาสัพเพโรคาวุปัสเมนตุเต